ตอนที่ 83 วันหยุดของหลินหาน เมื่อหลินหรวนได้ยินดังนั้นจึงพยักหน้ารับพลางตอบกลับไปว่าได้สิหากข้าพบสมุนไพรดีๆอีกข้าจะนำมาส่งให้พวกท่านทว่าบัดนี้มิมีแล้วจริงๆสมุนไพรดีๆใช่ว่าจะมีอยู่ทุกที่ หลงจู้เผยรอยยิ้มออกมาพร้อมกับเอ่ยว่าแม่นางเอ่ยได้ถูกต้องใช่สิข้าขอถามชื่อของแม่นางได้หรือไม่ ข้ามิมีชื่อทว่าแซ่หลิน แม่นางหลินคราหน้าหากท่านนำสมุนไพรมาส่งท่านสามารถเข้ามาหาข้าได้โดยตรงส่วนเรื่องของราคาข้าจะเป็นคนกำหนดให้ท่านเอง หลินหรวนพยักหน้าตอบรับจากนั้นก็พาหลินซิ่วไปซื้อขนมแล้วเดินทางกลับหมู่บ้านตระกูลหลิน บัดนี้ใกล้ถึงเวลาหว่านเมล็ดข้าวสาลีแล้วชาวบ้านในหมู่บ้านเริ่มยุ่งอยู่กับการทำไร่ไถนา ครอบครัวของหลินหรวนมีที่ดินเพียงแค่2 หมู่ทว่านางมิมีวัว ดังนั้นนางจึงต้องหาคนมาช่วยทำนา บัดนี้นางมิกล้าพึ่งพาหลินจง คาดว่าเขาคงไปช่วยงานตระกูลหลักอยู่ มิว่าหลินหรวนจะคิดเยี่ยงไรก็คิดมิตก ดังนั้นนางจึงตัดสินใจไปไถ่ถามป้าโจ ซาลาเปาที่เพิ่งซื้อมาตั้งใจนำไปฝากป้าโจโดยเฉพาะ มันมิใช่ของมีค่าอันใดทว่านี่คือความตั้งใจของนาง ป้าโจฉินซื่อกับโจเหลียนเอกำลังคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวสาลีอยู่ที่ลานพอเห็นหลินหรวนเดินเข้ามา จึงรีบพานางเข้ามานั่ง หลินหรวนยื่นซาลาเปาไปให้ป้าโจป้าโจข้าซื้อมาจากในเมืองท่านลองชิมดูสิ ป้าโจวอดที่จะรำพันออกมามิได้เจ้านี่นะพอมีเงินเข้าหน่อยก็ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายภายหลังหากเจ้าอยากกินอันใดดีๆก็มาหาข้าที่นี่ข้าจะทำให้เจ้ากินเองแม้ว่าจะมิอร่อยเท่าร้านที่ขายอยู่ในเมืองทว่าเจ้ามิจำเป็นต้องจ่ายเงินทั้งยังสะอาดอีกต่างหาก ฉินซื่อยิ้มกว้างอารวนวันหลังหากเจ้าซื้อมาอีก เจ้าก็กินเองเถิดมิต้องเอาของมาให้ท่านแม่แล้ว นางจะได้มิต้องเอ่ยรำพึงรำพันถึงเจ้าอีก โจเหลียนเอ๋อก็เห็นด้วยเช่นกัน ป้าโจถลึงตามองพวกนางด้วยความโมโหดูนางจิ้งจอกตาขาวสองตัวนี้สินับวันยิ่งทำตัวเป็นอื่น หลินหรวนทราบว่าความสัมพันธ์ของแม่ยายกับสะใภ้ในตระกูลโจนั้นดีเป็นอย่างมาก ดังนั้นนางจึงยกยิ้มขึ้นแล้วเอ่ยว่าอาสะใภ้โปรดวางใจเถิดภายหลังหากข้าซื้อขนมกลับมาข้าจะนำมาให้พวกท่านกินมิให้ป้าโจกินแล้วหากป้าโจมองพวกท่านกินประเดี๋ยวป้าโจก็คงอยากกินเองแหละ เมื่อฉินซื่อได้ยินดังนั้นจึงปิดปากหัวเราะออกมาทันใด ดังนั้นป้าโจจึงยื่นมือออกไปแตะหน้าผากของหลินรวนรวนราวกับต้องการหยอกล้อเจ้าตัวดีรู้จักซื้อขนมมาเอาอกเอาใจข้าเอ่ยมาเถิดเจ้ามีเรื่องอันใด หลินรวนหัวเราะคิกคักป้าโจบัดนี้จำต้องไถพรวนดินแล้วข้ามิได้ใช้วัวเพราะมีที่ดินเพียงแค่2 หมู่เท่านั้นข้าอยากจะขอให้ท่านป้าไปช่วยไถที่สักหน่อยข้าจะมิให้ค่าจ้างแต่ข้าจะหากระต่ายตัวใหญ่มาให้ท่านหากเหลียนมีเวลาว่างก็สามารถไปตัดหญ้ามาป้อนมันได้เมื่อกระต่ายออกลูกยังสามารถนำไปขายแลกเป็นเงินได้อีกด้วยใน1 ปีกระต่ายสามารถออกลูกได้หลายสิบตัวเลยนะ ดวงตาของโจเหลียนเอ๋อเป็นประกายขึ้นมาทันใดนี่เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมยิ่งท่านแม่ท่านรับปากนางเถิด กระต่ายหนัก4ชั่งขายได้ราคา100 อีแปะหากเลี้ยงกระต่าย 30-50 ตัวต่อปีมันจะช่วยทำเงินได้มิน้อยเลยทีเดียว เมื่อป้าโจลองคำนวณในใจก็อดที่จะมีความสุขขึ้นมามิได้ ตกลงเรื่องนี้ถือว่าข้าตอบรับแทนลุงของเจ้าก็แล้วกัน หลังจากนี้ข้าจะไปไถที่ดิน2หมู่ของเจ้าก่อน มิต้องรีบร้อนไปบ้านของท่านมีที่ดินค่อนข้างมาก ทำงานของที่บ้านให้เสร็จก่อนเถิดที่ดินของข้าล่าช้าไป 2-3 วันก็มิเป็นปัญหาอันใดหรอก เรื่องนี้เป็นอันว่าตกลงตามนี้ ยามเว่ยหลินหานกลับมายังหมู่บ้านตระกูลหลิน เมื่อหลินรวนเห็นหลินหานจึงตกตะลึงเล็กน้อยกลับมาทำอันใดกันมิใช่ว่าอาจารย์ไล่เจ้ากลับมาหรอกนะ หลินหานทำหน้าเคร่งขรึมพรุ่งนี้เป็นวันหยุด หลินรวนลืมวันหยุดของหลินหานไปเสียสนิท ดูความจำของข้าสิมาเอาหีบหนังสือมาให้ข้าเจ้าไปนั่งพักสักหน่อยเถิดดูเหมือนว่าเจ้าจะผอมลงไปมิน้อยเลยทีเดียวอาหารที่สำนักศึกษามิอร่อยเยี่ยงนั้นหรือว่าเจ้าหักโหมจนเกินไป พอหลินหานเห็นว่านางเป็นห่วงตนเองสีหน้าที่บึ้งตึงจึงผ่อนคลายลงมาบ้าง อาหารที่สำนักศึกษาก็อร่อยดีเรื่องเรียนก็เป็นไปได้ดีอาจารย์ชมว่าข้าฉลาดหลักแหลมแม้ว่าข้าจะเรียนช้ากว่าผู้อื่นแต่ข้าก็เรียนรู้ได้ค่อนข้างเร็วๆพอที่จะไล่ตามสหายในชั้นจนทัน เมื่อหลินรวนได้ยินดังนั้นก็อดที่จะดีใจมิได้ เช่นนั้นก็ดีแล้วเย็นนี้พวกเราไปหาท่านพ่อแล้วเล่าให้เขาฟังดีกว่า พอหลินหานได้ยินว่านางต้องการไปเยือนบ้านหลังนั้นก็รู้สึกมิยินยอมขึ้นมาทันใดจะไปทำอันใดที่นั่นอีกกันพอถึงตอนนั้นหวังซื่อคงเอ่ยวาจาถากถางมิหยุดแค่คิดก็รู้สึกรำคาญขึ้นมาแล้ว หลินซิ่วเงยหน้าขึ้นจากนั้นก็เอ่ยว่าท่านพี่ท่านมิต้องกลัวนะหวังซื่อมิใช่ท่านแม่ของพวกเราแล้ว หลินหานรู้สึกงุนงงยิ่งนักหมายความว่าเยี่ยงไรกัน ท่านพ่อของพวกเราแยกทางกับหวังซื่อแล้ว ว่าเยี่ยงไรนะหลินหานสะดุ้งตกใจตั้งแต่เมื่อใดกันเหตุใดข้าถึงมิทราบเรื่องนี้เล่า หลินหรวนจ้องมองหลินหานด้วยท่าทีเรียบนิ่งดูท่าทางตกใจของเจ้าสิเหมือนคนร่ำเรียนตำราตรงที่ใดกันเมื่อ2 วันก่อนหวังซื่อเป็นคนเอ่ยออกมาเอง หลินหานยังคงตื่นตกใจอยู่นางยอมง่ายถึงเพียงนั้นเลยหรือนางมิโวยวายได้เยี่ยงไร หลินหรวนเล่าเหตุการณ์ต่างๆให้หลินหานฟังว่าเกิดอันใดขึ้นกับตระกูลหลินในช่วงครึ่งเดือนที่ผ่านมา หลังจากที่หลินหานได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดเขาก็ตื่นตกใจจนหุบปากมิลง ผ่านไปครึ่งค่อนวันเขาก็ยังพึมพำว่าเจ้าใจกล้าเกินไปแล้วฆ่าหมูป่า2 ตัวด้วยตัวคนเดียวเจ้ามิกลัวเหตุมิคาดคิดบ้างหรือเยี่ยงไร หลินรวนหัวเราะร่าสนทนากันมาตั้งเนิ่นนานแต่เจ้ากลับจำได้เพียงว่าข้าฆ่าหมูป่า2 ตัวด้วยตัวคนเดียวเท่านี้น่าหรือ หลินหานเม้มริมฝีปากแน่นที่คนพวกนั้นจบลงแบบนี้ก็เป็นเพราะพวกเขาทำตัวเองทั้งนั้นสมควรแล้วล่ะ หลินรวนเผยยิ้มแล้วเอ่ยขึ้นมาว่าหลังจากนี้เรื่องเหล่านี้เจ้าเก็บไว้ในใจก็พอมิต้องเอ่ยออกไปอีกแล้วผู้คนจะได้มิว่าเจ้ากลืนความรู้ลงท้องสุนัขไปเสียหมด หลินหานพยักหน้ารับข้าทราบแล้วเรื่องนี้เอ่ยกันเป็นการส่วนตัวเท่านั้น เอ่ยเป็นการส่วนตัวก็ต้องระวังมีคำกล่าวที่ว่าในใจคิดได้ทว่าอย่าเอ่ยออกไปเด็ดขาดหากเจ้าต้องการสร้างชื่อเสียงให้แก่ตนเองต่อไปในอนาคตเจ้าต้องใส่ใจเรื่องพวกนี้ให้มากหากเจ้ามิระวังปากสักวันหนึ่งเจ้าคงได้ทราบว่าหายนะคืออันใด หลินหานครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่จากนั้นก็พยักหน้ารับแบบมิเต็มใจข้าเข้าใจแล้วภายหลังจะระวังให้มากขึ้น หลินรวนมิอยากให้เขารู้สึกอึดอัด ดังนั้นจึงบอกเขาเกี่ยวกับเรื่องร้านค้าและที่ดิน หลินหานตื่นตกใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า เจ้าเอ่ยจริงหรือพวกเรามีร้านค้ากับที่ดินแล้วจริงหรือ ข้าเคยหลอกเจ้าด้วยหรือเมื่อมีเวลาว่างข้าจะพาเจ้าไปดูร้านค้าส่วนเรื่องการค้าข้าได้คิดเอาไว้แล้วเมื่อจัดการเรื่องที่ดินเสร็จเรียบร้อยแล้วข้าจะเริ่มลงมือเตรียมรอจนใกล้ฤดูหนาวก็จะเริ่มเปิดร้าน หลินหานใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าจะดึงสติกลับมาได้เขาเพิ่งจะห่างบ้านได้เพียงมิกี่วันทว่ากลับเกิดเรื่องราวมากมายขึ้นมา สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกราวกับว่าเขาห่างบ้านไปเป็นเวลานาน ร้านค้าตั้งอยู่ใกล้กับสำนักศึกษาถ้าหากว่าหลินอยู่ทราบเข้าเมื่อถึงตอนนั้นท่านย่าต้องมาหาเรื่องพวกเราอีกเป็นแน่ นี่คือเรื่องที่หลินหานกังวล คนในตระกูลหลินค่อนข้างไร้ยางอายก่อนหน้านี้พวกเขาทราบว่าหลินรวนขายหมูป่า2ตัวได้เงินมากถึง8ตำลึงพวกเขาพยายามทำทุกวิธีทางเพื่อให้ตนเองได้รับส่วนแบ่งโดยมิสนหน้าตนเอง ถ้าหากพวกเขาทราบว่าพวกตนซื้อร้านและกำลังจะเปิดร้านสิ่งนี้จะมิทำให้พวกเขาเป็นบ้าไปเลยหรือ เพียงแค่นึกถึงฉากนั้นก็อดเป็นกังวลขึ้นมามิได้แล้ว แต่หลินรวนกลับมิได้กังวลในเรื่องนี้ ถ้าหากว่าพวกเขามิรังเกียจเมื่อต้องไปรับโทษที่ศาลาว่าการเช่นนั้นก็คงต้องปล่อยให้พวกเขาเข้ามาแล้วล่ะ